ข่าว Non-farm วันนี้นะครับทองคำจะเทรดหน้าไหนดีนะครับผมวันนี้นะครับผม mixer นะครับจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันดีกว่านะครับ คำเตือนแผนการเทรดนี้เป็นมุมมองส่วนตัวการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาและใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการลงทุนด้วยนะครับ Oanda โบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงระดับต้นๆของโลกเปิดให้บริการยาวนานกว่า 27 ปีที่ mixer เลือกใช้และเทรดเดอร์มืออาชีพไว้วางใจมีผลิตภัณฑ์การเทรดให้เลือกมากมายเช่นทองคำ Forex สินค้า commodity สต็อกดัชนีและอื่นๆมาพร้อมกับแพลตฟอร์มการเทรดที่ทันสมัยรวบรวมทุกผลิตภัณฑ์การเทรดมาไว้ที่เดียวพิเศษสำหรับผู้ที่สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้พร้อมฝากเงิน300เหรียญรับฟรีห้อง Mixer Gold แชร์แผนเทรดทองคำรายวันพร้อมทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับสิทธิพิเศษมากมายกับทาง Oanda และ Mixer ติดต่อแอดมินขอเข้าห้อง Mixer Gold ได้ที่ Line @mixeroanda สวัสดีครับผมนะครับผม mixer นะครับผมวันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับมาดูแนวโน้มนะครับว่าตลาดนะครับทองคำนะครับบวกกับ Non-farm นะครับวันนี้ จะไปทิศทางไหนนะฮะแล้วเราควรจะตั้งหน้าตั้งตารอนะครับว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงดีหรือว่าวันนี้เราจะไม่ควรเทรดดีนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กราฟนะฮะทองคำนะครับของ Time Frame Day เนาะนะครับซึ่งกราฟทองคำนะครับของ Time Frame Day เนี่ยสิ่งที่นะครับเราสังเกตกันเลยนะครับทุกคนเห็นกราฟทองคำไหมโอเคนะครับเดี๋ยวผมสลับหน้าจอก่อนนะครับโทษทีผิดหน้าจอนะครับโอเคฮะอ่ะนะครับเรามาดูกราฟทองคำกันนะครับซึ่งกราฟทองคำตอนนี้นะฮะสิ่งที่ เราเห็นเลยนะครับผมก็คือราคามันเป็นแบบ up trend ของ time frame ใหญ่เนาะนะครับก็คือของ time frame week นะครับแต่สิ่งสำคัญเลยเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าจังหวะตอนนี้ครับที่ราคามันทำเนี่ยนะครับมันมีโอกาสเกิดได้2แบบก็คือราคาเนี่ยครับก็คือ สามารถที่จะกำหนดตรงนี้โลใหม่แล้วก็ยกขึ้นไปต่อได้นะครับนี่คือภาพแรกที่เห็นนะหรืออาจจะลงมาตรงนี้นะครับก็คือการกลับเอาง่ายๆครับว่าเกิดการกลับตัวนะครับที่บริเวณแรงทั้งหมดอย่างนี้นะครับ นี่คือภาพแรกของ day ภาพที่2คือนะครับก็คือราคาเนี่ยสามารถที่จะกำหนดโลมาลงมาตรงนี้เลยนะครับแล้วค่อยยกขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับประมาณนี้นี่คืออีกหนึ่งภาพนะที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับทีนี้ครับเราไปดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับใน4ชั่วโมงเนื่องจากตอนนี้นะครับมันเป็นข่าวเนาะ นะครับ Non-farm เนาะ ซึ่งก็มีผลพอสมควรเลยนะครับเหตุผลนะครับที่ทำไมผมถึงบอกว่าวันนี้นะครับมันมีความ มันจะเทรดวันนี้ดีหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ารู้ไหมฮะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยคือตอนนี้ Non-farm นะครับเผอิญ ดันเข้ามาอยู่ในบริเวณจุดสำคัญพอดิบพอดีเป๊ะเลย นะครับก็คือในบริเวณแนวรับนะครับแนวรับ เด้งที่แนวรับอยู่นะฮะแล้วก็ภาพที่เกิดขึ้นก็คือดันมาอยู่ตรงบริเวณตรงนี้แล้วนะครับประจวบกับที่มี นะครับ ข่าวพอดี เลยทำให้นะครับภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะสะบัดทั้งขึ้น และลงแล้วดัน นะครับภาพที่1ภาพที่2คือสามารถที่จะ ทุบลงไปได้เลยนะครับแล้วมีการกลับตัวบริเวณนี้แล้วค่อยดันขึ้นตอนนี้นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับยังมุมมองที่จะบายอยู่ นะครับยังมุมมองที่บายคือหมายถึงว่าราคาลงมาเนี่ยครับก็คือจุดรับเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ชุดนี้ที่1ชุดนี้ที่2นะครับแต่การบายที่ปลอดภัยเลยนะครับเราต้องมาดู time frame 1ชั่วโมงครับ การบายที่ปลอดภัยของ time frame 1ชั่วโมงเขาจะต้องเบรกจุดนี้ขึ้นไปได้ครับ ต้องเบรกจุดนี้ขึ้นไปให้ได้นะครับผมก่อนข่าว สำคัญนะครับก็คือต้องก่อนข่าวเท่านั้นนะฮะ ก่อนข่าวถ้าเขาเบรกตรงนี้มาได้ปุ๊บเนี่ยข่าวอาจจะสะบัดลงมาข้างล่างแล้วขึ้นอย่างนี้ฮะ แบบที่1แบบที่2ครับก่อนข่าวคือวิ่งขึ้นไปข้างบน และสะบัดลงมาข้างล่างตรงบริเวณนี้ครับแล้วขึ้น อันนี้คือรูปแบบที่2นะครับโอเคไหม คือถ้ามุมมองข่าววันนี้เขาวิ่งขึ้นไปข้างบนตรงนี้ครับผมจะมองขึ้น ผมจะมองลงเพื่อขึ้น นะครับแต่ถ้าราคาไม่สามารถชนะ 1939 1940 ได้ ผมจะมองลงอย่างเดียวเลย นะครับผมจะมองลงอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากแรงขายนะครับของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยมันมหาศาลเลยนะครับบวกกับแท่ง imbalance แล้วก็เทรนที่ยังคงเป็นทำปัจจุบันเนี่ย4ชั่วโมงยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่ ทำให้วันนี้นะครับมุมมองในการเทรดทองคำเนี่ยนะครับก็คือจะต้องรออย่างเดียวครับให้ราคามันเกิดถ้าจะ buy ก็คือต้องรอให้ราคามันเกิด1940ก่อน แล้วถ้ามันจะขึ้นเนี่ยนะครับมันจะสะบัดขึ้นไปลงมาข้างล่างแล้วก็กลับตัวขึ้น แต่ถ้ามันจะลงต่อนะครับผมมองว่าถ้าจะลงต่อนะโอกาสที่ราคาจะสะบัดขึ้นไปอีกแบบหนึ่งคือวิ่งขึ้นไปชนะ1911940นะครับก่อนข่าว แล้วตอนที่เกิดข่าวเนี่ยราคาลงมาจ่อลงมาข้างล่างพร้อมที่จะทุบอันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะทุบลงไปเลยก็ได้ นะครับคือทุบลงมาข้างล่างเลยก็มีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่า สุดท้ายตอนนี้คือยังคงมองว่าราคามันสามารถลงต่อได้ นะครับสามารถลงต่อได้ นะครับแต่เพียงแค่ว่าจะลงลึกหรือไม่ลึกเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับ จังหวะ1940ละนะครับจะขึ้นมาได้หรือเปล่าถ้าราคาขึ้นมา1940ได้นะครับก็จะลง ไม่ค่อยลึกมากนะครับแต่ถ้า ไม่สามารถที่จะสูงกว่า1940ได้ ก็มองว่าลงลึก นะครับพอสมควรมีโอกาสที่จะลงไปที่ มีโอกาสที่จะลงไปที่ประมาณช่วง 1913 เลย นะครับที่เป็นโซนข้างล่างเลย นะครับอีกหนึ่งโซนที่มีความแข็งแรงพอสมควร ก็คือว่าแข็งแรงที่สุดอ่ะเพราะมันเป็นของ day ด้วย นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นของ day เหมือนกันนะตรงเนี้ยนะครับแต่เป็น day ที่มุมมองไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนที่ราคามันเทขายมาแรงเกิน นะครับพอมันเทขายมาแรงเกินทำให้จุดนี้ครับก็เลยมีโอกาสที่จะลงต่อซะมากกว่าถ้าเป็นภาพนี้ นะครับถ้างั้นนะครับถ้าสมมติว่าเราจะ sell เนี่ยนะครับก็คือจะต้องรอให้ราคาเนี่ยครับมันวิ่งกลับขึ้นไปข้างบนบริเวณนี้แล้วก็เกิด setup sell แล้วเราค่อย sell นะครับก็คือกรอบ sell ก็คือเป็นกรอบช่วงนี้ครับ ประมาณนี้ กรอบช่วงนี้เลยก็สามารถที่จะ sell ได้เหมือนกันแต่ถ้าราคานะครับก็คือไม่สามารถที่จะวิ่งขึ้นข้างบนได้นะครับก็คือหลุดลงไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้คือผมมองมุมมองการ sell เนี่ย ก็ยังมองการ buy ก็ยังนะครับฉะนั้นคือตอนนี้คืออันตรายในการเทรดมากๆเลยกำไรทั้งอาทิตย์ที่เราหามาอาจจะหายไปในวันนี้เลยนะครับถ้าทุกคนไม่ management แล้วก็ไม่รอนะครับเพราะว่า จังหวะนี้แหละฮะที่ส่วนมากเทรดเดอร์นะครับจะสูญเสียมากที่สุดนะครับก็คือเป็นช่วงนี้เลยนะฮะนี่คือเป็นการอัปเดตทองคำเนาะนะครับแล้วก็นะฮะเดี๋ยวนะครับในวันที่15นะครับผมในวันที่15นะอังคารที่15นะเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมมีนะฮะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากิจกรรมนะเกี่ยวกับการเทรดนะครับปั้นพอร์ต100เหรียญนะครับไป10เท่าด้วยคริปโตนะครับเน้นนะเป็นกิจกรรมสำหรับคริปโตนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่นะครับหลายคนมีพอร์ต OKX นะครับกับ Exchange OKX นะเปิดพอร์ตภายใต้นะครับ Mixer นะครับแล้วก็ฝากเงิน100เหรียญนะครับก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยซึ่งกิจกรรมในนี้ครับ1จะมีพาเทรดสด2นะครับก็คือจะพาเทคนิคนะครับปั้นกำไรให้โต10เท่านะครับและได้เข้าห้องแชร์แผนเทรดคริปโตแล้วก็ได้เข้า LINE Community นะครับของ Mixer Crypto ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะทักแอดมินนะครับเข้าร่วมนะครับได้ที่นี่หรือว่าสแกน QR code นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะ description ไว้นะฮะสามารถที่จะติดต่อแอดมินเข้าลงทะเบียนได้เลยรับจำนวนจำกัดนะครับผมประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะนะครับที่ติดตาม Mixer มาโดยตลอดนะครับสำหรับใครที่ อยากจะได้นะครับเคล็ดลับต่างๆหรือว่าอยากจะได้ trick การเทรดแผนการเทรดอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ติดตามนะครับช่อง Mixer Krisharlan นะครับผมและเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ